สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับคุณผู้ชมฉากหลังเห็นรกๆแบบนี้ไม่ใช่อะไรครับคุณผู้ชมฮะมาที่ห้องเก็บของเพราะว่าอยากเปลี่ยนบรรยากาศในการรีวิวบ้างนะครับคุณผู้ชมบรรยากาศแบบ บนบ้านเนี่ยมันรีวิวของยาวๆไม่พอ เพราะว่าวันนี้นะครับสิ่งที่ผมจะมารีวิวคือผมมีซามูไรอยู่2เล่ม และซามูไรกำลังจะตามมานะครับผมอีกเป็น10เล่มนะเดี๋ยวเราจะมีเยอะขึ้นนะในส่วนของซามูไรนะครับผมแล้ววันนี้เป็นไงมั่งเดี๋ยวเล่าให้ฟังฮะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมขออนุญาตรีวิวซามูไรเล่มนี้ก่อน นะ อันนี้จะมีกล่องบุผ้าให้ด้วยนะครับไปกันทั้งแบบนี้เลยนะผมได้จัดเซตมาให้เรียบร้อยแล้วด้านในพร้อมของแถมนะครับ แล้วก็ในกล่องบุผ้าเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่า จะมีตัวล็อกที่เป็นคอทองเหลืองแบบนี้นะครับเนี่ยนะ คอทองเหลืองแบบนี้แล้วก็จะมี ตัวถือให้แล้วก็ตัวล็อก2จุดตรงนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะพกพาไปได้นะแบบว่าถือถ้าเกิดว่าจะไปโชว์อะไรต่างๆเนี่ยก็ถือไปได้แบบนี้เลยนะครับผม แล้วเวลาใช้งานก็คือจะแกะตรงนี้1จุด ปั๊บ จุดที่2คือตรงนี้ มับนะฮะ แล้วก็ที่คุณผู้ชมจะได้พบเจอนะฮะ feeling ประมาณนี้เลยฮะ ท่านั้นแทนอ้าวอยู่ในซองลืมแกะ เดี๋ยวให้ดูกันแล้วกันเดี๋ยวให้ดูทุกชิ้นในวันนี้นะครับผมไม่ต้องห่วงได้เห็นครบแน่นอนนะฮะคือจะเล่าให้ฟังแบบนี้ วันนี้ไม่ได้เอาป้ายร้านมานะครับใครที่อยากจะอุดหนุนนะครับเบอร์โทรฮะเตรียมจดนะครับ เบอร์โทร 0992360882 ครับ 0992360882 ร้านมีดครูอ๋อยินดีให้บริการทุกท่านนะครับผมถ้าไม่ทันก็ดูตัวคำอธิบายมีเบอร์โทรให้นะฮะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะเปิดมาปั๊บ สิ่งที่ผมมีให้เอาแบบนี้ไปก่อนนะ เริ่มแรกครับผมเป็นเหรียญของซากาโมโตะนะฮะ อันนี้เป็นเหรียญของซากาโมโตะนะครับผมเพื่อยืนยันว่านี่คือเหล็ก T10 นะครับ นี่นะมันจะอยู่กับเหล็ก T10 เท่านั้นเหล็ก T10 ก็คือจะเป็นเหล็กซามูไรที่เรียกได้ว่าเป็นเกรดใช้งานได้เลยนะแข็งกว่า 1060 บางท่านชอบกว่าเหล็กสปริงนะแต่แล้วแต่นะแล้วแต่ความชอบอันนี้ไม่เหมือนกันนะแต่ว่า10เหล็ก T10 เนี่ยนะครับที่ผมให้คุณผู้ชมไปเป็นเจ้าของในวันนี้เนี่ยนะ มีเหรียญแบบนี้ให้พร้อมกับตัวโชว์ นะคุณผู้ชมก็เอาขาตั้งพลาสติกแบบนี้นะครับโชว์เหรียญได้เลย นะเวลาตั้งโชว์ซามูไรนะแบบนี้ได้เลยนะครับผม นะเป็นเหล็ก T10 Steel นะครับผลิตปี 2022 นะครับสำหรับเหรียญแล้วก็ซามูไรตัวนี้นะฮะ แต่ว่า หมายถึงว่าคอลเลกชันนี้นะเกิดปี 2022 แต่นี่ของใหม่นะครับผม มีใบ cer รับประกันคุณภาพเหล็กให้ นี่ นะฮะมีใบ cer รับประกันให้นะครับผมวันนี้เป็นของแบรนด์ซากาโมโต้เลยทั้งคู่นะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเหล็ก T10 นะครับอ่ะโอเคไม่พอ แถมน้ำยาโชจิขวดเล็กๆให้ขวดหนึ่งนะครับสามารถทำความสะอาดแล้วก็ใช้ได้ประมาณสัก 3-4 รอบ นะถ้าคุณใช้ไม่ได้เยอะมากนะ 3-4 รอบได้นะสำหรับตัวนี้แต่ใช้หนักๆเลยก็2รอบน่าจะหมดพอดีนะฮะโอเค และที่สำคัญก็คือ คุณจะได้ ซามูไรตัวนี้ไปพร้อมกับ ผ้าแพรนะจะเป็นผ้า นะจะเป็นผ้าที่ไม่ได้ลวดลายอะไรมากมายนักนะครับผมแต่ว่า มันเป็นเรื่องของความดุดันนะเดี๋ยวผมขออนุญาตให้คุณผู้ชมได้ดูกัน นี่ อ่ะโอเคครับ สำหรับเล่มนี้จะเป็นซามูไรนะ โดยที่ไซส์ขนาดนะครับผมจะเป็นไซส์ขนาดคาตานะนะฮะ กันกระแทก เป็นเขาควายนะฮะแล้วก็วัสดุตัวฝักเนี่ยจะเป็นฝักไม้ที่มีการทำลวดลายสลัดสีนะฮะ แบบนี้เลยนะครับผมเชือกถักซาจิโอะนะครับผม แล้วก็จะมีสะดือให้1จุดนะครับผมกันกระแทกก็เขาควายเช่นกันนะครับนะ แล้วตรงบริเวณ ซือบะนะครับ ซือบะจะเป็นรูป มังกรนะฮะ จะเป็นรูปมังกรนะฮะซือบะเป็นรูปมังกรแบบนี้คุณผู้ชมเห็นชัดไหมครับ เดี๋ยวผมจะพยายามให้ดูชัดที่สุดแล้วกัน นี่นะฮะ ถึงได้เลือกมารีวิวด้านล่างเพราะว่าแสงต่างๆมันค่อนข้างชัดเจน นะแล้วก็ไม่ค่อยเพี้ยนเท่าไหร่ เชือกถักนะครับซาจิโอะบริเวณตรงนี้นะครับมาด้านบนก็จะเป็นด้ามจับเชือกถักเช่นกันนะครับผมเป็นหนังกระเบนแท้ แล้วก็ตอกด้วยหมุดไม้ไผ่นะทั้งหมด2จุดนะครับผมบริเวณหมุดพิเศษจะเป็นรูปมังกรแบบนี้นะฮะ สันท้ายกันกระแทกก็จะเป็นรูปมังกร นี่ โหดๆนะครับตอนนี้ค่อนข้างโหดนะความยาวไซส์คาตานะจะอยู่ที่103เซนครับผมสันหนาเนี่ย7มิลขึ้นแน่นอนนะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะหนามากและที่สำคัญก็คือคุณผู้ชมนะครับตรงคอ บริเวณด้านบนจะเป็น คอลวดลายมังกรเช่นกันนะอันนี้ไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้ปล่อยให้พื้นที่ว่างๆเลยนะใส่รายละเอียดกันเต็มที่เลย แล้วดึงออกมาปั๊บคุณผู้ชมฮะ ฮามอนแท้นะครับเป็นฮามอนลายคลื่นทะเล มีร่องเลือดขนาดยาวนะตั้งแต่บริเวณด้านล่างยาวถึงนะครับฮาบากิทองเหลืองครับสีทองเหลืองฮาบากิสีทองเหลืองแบบนี้นะครับ นะฮามอนคุณผู้ชมเห็นไหมฮะจะเป็นฮามอนแท้นะครับอันนี้ฮามอนแท้ นะฮามอนนั่นคือการพอก เหล็ก T10 นะจะเป็นเหล็กอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ T10 ก็ได้นะครับคือการพอกชนิดนี้คือเหล็กต้องมีคุณภาพดีด้วยนะเพราะถ้าเกิดไม่งั้นอ่ะถ้าทำฮามอนแล้วเหล็กคุณภาพไม่ดีเนี่ยเวลาใช้งานจริงอ่ะมันจะแตกง่าย มันจะหักได้ง่ายนะเพราะฉะนั้นตัวนี้คือฮาร์มอนแท้ที่ทำออกมาได้ดีแล้วนะการพอกดินแล้วก็เอาเข้าในอุณหภูมิที่สูงเนี่ยมันจะเกิดลายคลื่นก็แล้วแต่ว่าเขาจะทำเป็นคลื่นในรูปแบบไหนมันจะมีทั้งลายไฟลายน้ำนะแล้วก็มีอีกหลายลายเลยนะที่เขาทำเป็นฮาร์มอนขึ้นมาเพื่อความสวยงามและเพื่อการใช้งานนะแต่เหล็กนี้จะมีความยืดหยุ่นมากๆนะครับสำหรับในส่วนของ T10 นะแต่ก็ยังไม่เท่าเหล็กสปริงเหล็กสปริงยืดหยุ่นกว่านะแต่เรื่องของความแข็งแรงในการปะทะต่างๆนะครับตัวนี้ทำได้ค่อนข้างดีนะ ผมเปิดราคาเล่มนี้ให้นะครับคุณผู้ชม เอาไปนะครับ T10 ตัวนี้ผมขอ 4,000 นะ ส่งฟรีให้ครับนะ อ่ะ ถามว่า ทำไมซามูไรบางตัว T10 เนี่ยราคาไม่เท่ากันจะบอกแบบนี้ครับว่า มันอยู่ที่แบรนด์อยู่ที่การทำขึ้นมานะ T10 เนี่ยราคาถามว่า 3,500 มีไหมมี 3,500 มีนะครับแต่ผมไม่มีนะที่ร้านผมอะแต่ถามว่าถ้าเกิดหาทั่วไป 3,500 มีแต่มันก็จะคนละวัสดุกับแบบนี้อีกนะฮะ นะคนละวัสดุกันตัวละหมื่นมีไหมมี T10 ก็เป็นหมื่นก็มี นะอันนี้อยู่ที่วัสดุนะครับคุณผู้ชม นะอ่ะ โอเคครับผมก็ซากาโมโต้นะครับเล่มแรก T10 นะฮะ 4,000 ส่งฟรีนะฮะได้ option ไม่พอเดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีอีก อ่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ถามว่า 4,000 ได้อะไรอีก เดี๋ยวก่อนนะ อ่ะ ผมจะจัดส่วนลดให้ ถ้าคุณรับซามูไรไปด้วยแล้วปรากฏว่าคุณไม่มีฐานที่ตั้งนะผมจัดส่วนลดให้ แป๊บนึงนะครับล็อกก่อนอ่ะโอเค ผมลดราคาเจ้านี้ให้ 50% นะคุณผู้ชมอันนี้ผมแกะเองนะไม่ใช่อะไรนะเดี๋ยวแปะให้ใหม่ได้นะจะแกะมารีวิว นะ จากปกตินะครับผมตัวนี้700-800ใช่ไหม คุณรับไปเลยครับแท่นวางซามูไร นะถ้าซื้อเจ้านี้อย่างเดียวเนี่ยคือ800ส่งฟรีถูกไหมฮะบางรุ่นก็จะมีตัว700ตัว800ใช่ไหมนะแล้วแต่ช่วงโปรโมชั่นใช่ไหม แต่อันเนี้ยผมจัดให้คุณในราคาถ้าคุณซื้อซามูไรไปในราคา 4,000 นะเพิ่มเงินอีก300 บาท ผมแถมตัวนี้ให้ไปด้วยนะครับนะในราคา300 บาทนะลดราคามาเลยครึ่งต่อครึ่งนะครับยอมขาดทุนนะฮะ แล้วมันสวยยังไงอ่ะเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวผมให้ดูนะครับสักครู่ เดี๋ยวจะลองวางกับเหล็กสปริงให้ดูนะอ่ะโอเค ต่อมาเหล็กสปริงนะครับตัวนี้เปิดราคาให้ก่อนนะครับผมขอราคาเจ้านี่อยู่ที่ 3,900 บาทนะครับ 3,900 บาทของแถม คล้ายๆกันนะอ่ะ ดูก่อนนะ แกะออกมาปั๊บ ไปทั้งกล่องอย่างนี้เลยนะครับคุณผู้ชมได้ไปทั้งกล่องอย่างนี้เลยนะไม่ใช่แค่ได้ตัวมีดนะคุณได้ไปทั้งกล่องแล้วของแถมด้านในไปเลยนะครับผมนะอ่ะ ดูครับปั๊บ โอเค เริ่มแรกนะครับ จะเป็นเหรียญซากาโมโตะเหมือนกันมีให้เพราะแบรนด์เดียวกัน อีกฝั่งหนึ่งจะเป็น 9260 นะครับตัวนี้จะเป็น เหล็ก 9260 Steel นะฮะปี 2022 นะลวดลายนี้มีมาตั้งแต่ปี 2022 นะครับผมก็ตั้งโชว์ได้เลยนะฮะพร้อมขาพลาสติกแบบนี้ เดี๋ยวจัดให้ไป พร้อมกับใบ cer รับประกันคุณภาพเหล็ก นี่นะครับ ใบ cer รับประกันคุณภาพเหล็กซากาโมโตะแบบนี้ฮะ อ่ะโอเค ผ่านไปคงไม่อธิบายเยอะนะครับผม แล้วก็จะมีน้ำยาโชจินะครับมันมีแค่นี้ผมไม่ได้ใช้นะเขาให้มาแค่นี้จริงๆเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นตัวพรีเมียมนั่นแหละแต่ว่าเขาจะเอามาแบ่งขายในราคาขวดเล็กๆนะฮะ อ่ะโอเค ในส่วนอื่นผ้าต่างๆเหมือนกันนะคงไม่อธิบายเยอะแต่ว่าผมจะให้ดูด้านใน ตัวนี้สีค่อนข้างสวยนะครับผมเลือกมาเพราะผมชอบเองด้วย นะ อ่ะ ผมชอบเอง คุณผู้ชม อ่ะให้ดูฮะ สำหรับตัวนี้นะครับ จะเป็นทาชิ นะเป็นซามูไรนะทาชิหรือว่าเป็นซามูไรหลังม้านะครับผม นะบริเวณด้ามจับนะครับด้านล่างจะเป็นอลลอย นี่ผมชอบด้วยตัวผมเองนะนี่นะอลลอยนะครับกันกระแทกเป็นอลลอย แล้วฝักเนี่ยจะเป็นสีดำสลัดสีออกทองทองนะครับผมเป็นคนชอบสีทองอยู่แล้วและที่สำคัญก็คือบริเวณเชือกถักซาจิโอะเนี่ยนะครับผมจะมีในส่วนของตัวถือเนี่ยนะครับ เป็นหนังเลยนะอันนี้เป็นหนังแท้ด้วยนะครับผม หนังแท้นะครับบริเวณด้านบนแล้วเครื่อง ต่างๆเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าจะมี option ก็คือตรงบริเวณหมุดต่างๆเนี่ย จะเป็นอลลอยทั้งนั้นเลยนะครับใส่มาคือ ฟังก์ชันนี่เหมือนกับว่าเราประดุจดังอยู่ในพระราชวังนะ นี่แล้วตัววัสดุที่ทำครอบแบบนี้นะครับเขาไม่ได้ปล่อยเว้นว่างไว้นะเขาใส่รายละเอียด detail ไว้ทั้งหมดเลยนะ แล้วซึบะเป็นมังกรผมชอบมังกรด้วย อันนี้เอามาเผื่อไว้ว่าถ้าขายไม่ออกเองก็จะได้เก็บไว้ใช้เองนะก็เลยเลือกอันที่ชอบมา เป็นมังกรสีทองนะฮะซึบะนะครับผม เหล็กสปริงตัวนี้จะเป็น หนังกระเบนแท้แต่ไม่ได้ฟอกสีดำนะอันนี้คือเป็นแท้ฟอกแบบว่าสีขาวไว้แบบนี้เลยนะฮะ นะ จะไม่ได้ฟอกสีแล้วก็ตรงท้ายจะเป็นรูปซามูไร นะบริเวณตรงการกระแทกด้านข้างก็จะเป็นลายมังกร นะ ตรงนี้ก็เป็นลายมังกรเช่นกัน นี่นะครับผมการกระแทกก็เป็นอลลอยนะ เนี่ย อ่ะโอเคครับผมสมบูรณ์ดีนะครับไม่มีริ้วรอย แล้วก็ใบมีดเป็นเหล็กสปริง โอ้โหผมบอกเลยว่า ลวดลายกระชากใจนะครับ มีคลิปสีทองด้านบนนะครับด้านล่างก็จะเป็น ลวดลายสีเงินนะครับปลายตัดคิสกินะครับ แบบนี้ครับคุณผู้ชม เขาเรียกว่า ซามูไรที่ ทาชินะหรือว่าซามูไรหลังม้านะครับผมนี่นะ ต่อสู้กันหลังม้าเพราะว่าเล่มนี้เนี่ยเป็นซามูไรเดี๋ยวผมให้ดูใบชัดๆอีกทีหนึ่งนี่นะครับ มีโลโก้ของ ซากาโมโตะอยู่ด้วยนะครับ ยาวมาสีทองพาดมา 3,900 เล่มนี้ดูดีมีระดับนะครับผมนี่นะฮะ แล้วพอวางบนแท่น ปั๊บเนี่ยนะวางบนแท่นเดี๋ยวผมให้ดูเป็นไงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูว่าวางบนแท่นแล้วจะดูเท่หล่อเหลาเอาเรื่องแค่ นี่นะครับ แต่เดี๋ยวผมต้องไปดูไม่ชัดนะไม่ชัดนี่กำลังทำบ้านใหม่คุณผู้ชมฮะ หลังเดิมเมื่อก่อนน้ำรั่วนะอ่ะ ผมจะให้คุณดูแบบนี้ฮะ นะเดี๋ยวซองหลบนะฮะอันนี้ไม่ใช่ผ้าคีริ้วนะซองซามูไรนะฮะแต่ว่าฉากด้านหลังนี่ขี้เหร่มาก <laughs> พอดีรื้อของจากบ้านหลังนู้นเอามาไว้นี่ก่อนนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าเป็นไม้สักทั้งหมดเลยนะข้างหลังนะฮะ นี่ แบบนี้นะคุณผู้ชม นี่ อ่ะ เรียกได้ว่าซามูไร หล่อเหลาเอาเรื่องเลยนะครับ เนี่ยนะเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครรับไปเนี่ยนะ ถ้าเอาเล่มนี้ไป ผมปล่อยแท่นวางซามูไรไปให้ด้วยในราคา300 บาทแต่ถ้าเอาแท่นวางอย่างเดียวเนี่ยนะครับผมขออนุญาตคิดราคาเต็มนะครับผมเอา700 บาท ส่งฟรีนะฮะอ่ะ ขออนุญาตเก็บเลยแล้วกันนะครับผมยังมีงานเดินป่าอีกเดี๋ยวรีวิวให้ดู สักครู่นะครับ ช่วงนี้ยังไม่ได้ปล่อยของเล็กเพราะว่าผมสั่งของเล็กมายังมาไม่ถึงก็เลยเอาซามูไรที่มาถึงก่อนมารีวิวนะครับ อันนี้เอามาทดลองตลาดนะครับคุณผู้ชมถ้ามีคนเล่นซามูไรเยอะๆผมจะได้ รับมาอีกนะ จริงๆสามารถรับมาได้เรื่อยๆเลย ซามูไรนะผมมีแหล่งอยู่นะครับ อยากได้ราคาหลักหมื่นก็มีนะฮะหลักหมื่น 30,000 40,000มีหมดนะครับผมแต่ว่าผมไม่กล้ารับมากลัวปล่อยยากนะ โอเค เหรียญตราต่างๆมีครบนะฮะเดี๋ยวเราค่อย ตอนส่งเนี่ยผมจะเช็คให้อีกทีนะครับอันนี้วางไปก่อน คุณผู้ชมท่านใดที่อยากอุดหนุนนะครับเบอร์โทรอีกหนึ่งรอบนะครับ 0992360882 ครับ 0992360882 ร้านมีดครูอ๋อยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ โอเคนะ แป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชม เมื่อวานผมลงคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ นักเรียนที่ไปร่วมกิจกรรมใช่ไหม แล้วก็ หลายคนเห็นสีหน้าค่าตาเด็กๆแล้วนะอิ่มบุญ นะฮะอ่ะโอเค ปั๊บ แท่นพอแล้วมั้ง แท่นก็จะแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าด้านหลังของลายเรียบนะเนี่ยอันนี้จะเป็นลวดลายแบบนี้เพราะว่าเขาตั้งโชว์แค่ด้านหน้าอย่างเดียวนะเป็นเรซินนะครับ งานเรซิน อ่ะต่อมา กูคานะ หรือว่ามีดกูครีที่หลายคนเรียกนะ จริงๆอ่ะเจ้าเล่มนี้เนี่ยเรามักจะปรากฏเห็นในเกมพวกสไตล์แบบ SPF นะหรือสไตล์การต่อสู้เนี่ยเยอะมากนะส่วนสำหรับ เล่มนี้นะเพราะว่ามันโดดเด่นแล้วก็มีชื่อเสียงในเรื่องของการต่อสู้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับสำหรับมีดประเภทนี้ ถูกออกแบบมาเพื่อต่อสู้โดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นการ ใช้ในระยะประชิดนะครับหรือถ้าเกิดว่าสู้ๆอยู่แล้วปรากฏว่าศัตรูเนี่ยนะครับผมอยู่ในระยะไกลเนี่ยเล่มนี้สามารถขว้างได้เพราะมีลักษณะคล้ายๆกับบูมเมอแรงนะฮะเป็นงานของ Cold Steel คุณผู้ชมถ้าเป็นภาพจริงหัวกลับต้องขออภัยด้วย นะครับเป็นงาน Cold Steel นะครับซองเป็นซองผ้าไนลอนและที่สำคัญก็คือ ตัวนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตนะทุกคนนะผมว่าเราน่าจะกลับกล้องได้อยู่นะครับเดี๋ยวสักครู่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับชมจะได้เห็นรายละเอียด detail ชัดๆเดี๋ยวอันนี้ ผมจะลงให้แบบดิบๆเลยนะครับคุณผู้ชม ขออนุญาตนะครับ โอ้โหรกมากเห็นปั๊บรกเลยฮะ ไม่เป็นไรฮะ ขออนุญาตเปิดเป็น ultra wide นะครับ กว้างนิดนึงคุณผู้ชมจะได้เห็น detail ชัดๆนี่ โอเคเป็นแท่นเลยแล้วกันนะไหนๆก็ไหนๆแล้ว แต่ว่าคุณผู้ชมที่ได้ไปจะเป็นของใหม่นะครับคุณผู้ชมผมยังมีในกล่องอีก ชิ้นหรือ2ชิ้นเนี่ยนะครับเนี่ยนะ เมื่อสักครู่รีวิว ตัวนี้บูมแรงนะครับคุณผู้ชม ก็วางได้เช่นกันนะครับตัวนี้ไม่มีปัญหา บริเวณ ตัวล็อกนะครับจะเป็นตัวล็อกกระดุม3จุดเลยนะเวลาใช้งานก็ต้องแกะก่อนแกะแบบนี้ปึ๊บ ปึ๊บออกมาแล้วก็จะเป็นตัวนี้อีกปึ๊บหนึ่ง แล้วก็ดึงออกมา เนี่ย ใบมีดจะเป็นสีดำเล่มนี้น่าจะเหลือประมาณ2เล่มนะครับเพิ่งสั่งมาใหม่นะ นี่นะคุณผู้ชมอย่าไปวางเลยเดี๋ยวมันจะเป็นรอย นี่นะครับ เพิ่งสั่งมาใหม่นะครับใบมีดเป็นสีดำ มีร่องเลือดขนาดยาวนะครับผมแล้วก็บริเวณตรงคอมีดเนี่ยจะมีมีดกูครี2อันล้อมรอบโลโก้อยู่นะครับผม Cold Steel Concealer ด้ามจับจะเป็นด้ามยาง ABS แล้วก็สันท้ายร้อยเชือกได้แบบนี้นะครับผมนะ สวยสดงดงามอลามแท้ลายตะลึง ใช้งานได้จริงนะครับไม่ได้เอาตลับเมตรมานะครับคุณผู้ชม นะอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวผมจะดูตัวดีๆไปให้นะครับไม่ต้องห่วงนะฮะ อันนี้จะเป็นถลอกจากการขนส่งนะครับเพราะว่าโดยเนื้อแท้ของเจ้านี่แล้วเนี่ยมันเป็นใบเงินแต่ว่าเขาไม่เอามาลงยานะทำให้ตัวนี้นะเป็นใบดำนะครับสีดำนะคุณผู้ชม ถ้าเกิดสะท้อนแสงแดดมันจะออกแบบสี อาจจะดูเหมือนไม่ดำใช่ไหม ในกล้องอะแต่ว่าของจริงดำนะครับนี่นะ350 บาทไม่รวมส่งครับสำหรับเจ้านี่ เนี่ย option แบบ เขาเรียกว่าวันนี้เอามาลุยงานหนัก นะ ไม่พอฮะไม่พอ ไปต่ออีก มีคอลเลกชันของเขาอ่ะวันนั้นที่ผมเปิดมานะ ถ้าเกิดว่าตัวนั้นยังไม่ดุดันแล้วก็เอาตัวนี้ไปอีก ฟังก์ชันเยอะหน่อย SOG นะ SOG แล้วก็จะมีกระดุมให้1จุดด้วยพอดึงออกมาป๊าบเนี่ยนะครับคุณผู้ชมรูดซิปรูดซิป ป๊าบนี่ แล้วก็ออกมาได้เลย มับ ผมมี3เล่มไหมอันนี้จะเหลืออยู่3เล่มนะครับรอบนี้น่าจะ เพียงพอคราวที่แล้วก็มีคนติดต่อเข้ามาแต่ว่าตอนนั้นอะมาน้อยนะไม่คิดว่าจะมีคนอยากได้ SOG นะ SOG หลังฟันเลื่อย แล้วที่สำคัญก็คือคุณผู้ชม เจ้านี่เนี่ยนะครับผมสามารถใช้งานเดินป่าได้จริงนะ ผมเอาไปลองฟันไม้ให้คุณดูเลยได้ไหม <laughs> ลองไหมใครอยากเห็นบ้างนะถ้าอยากเห็นบอกนะครับเดี๋ยวผมจะเอาคลิปแบบว่าทำเป็นการใช้ชีวิตในการพักแรมจริงๆกับอุปกรณ์ที่ผมมีอยู่เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้คุณได้ดูกันนะครับ SOG Safari นะครับ ตรงท้ายจะเป็นด้ามจับอย่าง ABS นะครับผมสันท้ายกันกระแทกแบบนี้ เอาไว้ทุบพวกผลไม้รากไม้ที่มันแข็งๆได้นะแล้วก็ร้อยเชือกได้ด้วยนะครับ ด้านบนจะเป็นเลื่อยนะเอาไว้ทำงานหนัก นะมาถึงเข้าไปในป่าเนี่ยนะ ใช้งานได้แต่ว่าคุณจะเอามาเป็นตัวนี้มาเป็นหลักในการเลื่อยไม้เลยคงจะไม่ได้นะคุณผู้ชมเนื่องจากการจับที่อาจจะไม่ถนัดมากเท่าไหร่แล้วก็ในเรื่องของการใช้งานจริงๆเนี่ย มันอาจจะไม่เหมาะเท่าเลื่อยของจริงนะครับก็ประมาณนี้นะมันมีส่วนโค้งนะ 350เช่นกันไม่รวมส่ง ค่าส่งแบบเหมาจ่ายนะครับ50 บาทนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณสั่งซามูไรไปด้วยนะก็จะไม่ต้องเสียค่าส่งนะ แต่ <laughs> บางคนบอกโอ้อาจารย์ซามูไรตั้ง 4,000 เดี๋ยวเสียค่าส่ง50 บาทดีกว่า <laughs> นี่ก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ซามูไรก็ติดต่อได้นะมี2เล่มเมื่อก่อนนะผมเคยรับมาเยอะด้วยนะรับมาเยอะเลยแหละ แต่ว่าหลังๆนั้นมานี่ก็ไม่ค่อยได้รับนะครับเพราะว่าปล่อยยาก ซามูไรมาทีก็จะมานอนทุนนานนิดนึงนะครับนอนทุนนานแล้วก็ กว่าจะปล่อยได้อะนานบางทีปล่อยต้องเอามาปล่อยขาดทุนเนี่ยมันก็จะแบบแปลกๆอยู่เหมือนกันนะฮะ SOG นะครับ350ไม่รวมส่งครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นงานเดินป่าขนาดเบาอีกอันนึงแล้วเดี๋ยวจะต่อให้งานเดินป่าขนาดหนักเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับซองเป็นซองผ้าไนลอนสีดำแล้วก็ตรงกระดุมเนี่ยนะครับแกะออกได้2จุด นะแล้วก็จะมีตัวล็อกตรงนี้อีก1จุดนะก็รวมเป็น3แบบนี้ดึงออกมาปั๊บคุณผู้ชมจะพบกับโคลัมเบีย USA Saber นะครับ งาน USA Saber ตัวนี้น้ำหนักดีนะฮะ มีรูลมให้ทั้งหมด3รูแล้วก็เปิดคมแล้ว 100% นะครับมีตาโลโก้ของโคลัมเบีย USA Saber ให้ด้วยด้ามจับจะเป็นยาง นะฮะด้ามจับจะเป็นยาง ABS สันท้ายร้อยเชือกได้ แบบนี้นะครับผมนี่นะ และที่สำคัญก็คือเล่มนี้สามารถลุยงานเดินปงเดินป่าได้นะคุณผู้ชม นี่นะโอ้โหเรียกได้ว่ายอดเยี่ยมเลย ครบเครื่องเรื่องการใช้งานนะครับ350ไม่รวมส่งนะฮะสมมติว่าคุณจะรับเล่มนี้เล่มเดียวเนี่ยนะก็จบที่400 บาทนะ ค่ามี350แล้วก็ค่าส่ง50 บาทนะครับ ก็จบเลยนะไปจ่ายที่ปลายทางได้ ตอนนี้ FC ที่ชำระปลายทางน่ารักนะฮะไม่ค่อยปล่อยละ <laughs> ทุกคนบางคนรอ2 วัน 3 วันก็รอนะผมขอโทษด้วยนะครับจริงๆผมก็พยายามจะบริการให้ดีที่สุดนะครับ เนี่ยบางทีสั่งวันนี้พรุ่งนี้ถึงก็มี บางทีสั่งวันนี้นะฮะ มันผิดพลาดไปหลายวันหน่อยก็ต้องขออภัยนะครับแต่อย่างน้อยๆคือไม่เกิน7วันได้รับแน่นอนนะฮะ ไม่เกิน7วันได้รับแน่นอนแต่ว่าโดยปกติทั่วไปก็คือ ถ้าอย่างปกติเลยคือประมาณไม่เกิน3วันนับจากวันที่ส่งนะ อย่างถ้าผิดปกติคือไม่เกิน7วันนะฮะอย่างเร็วสุดผิดปกติก็คือวันเดียวถึงเหมือนกันมีนะฮะวันเดียวถึงก็มี อ่ะ อีกหนึ่งรายการครับตัวนี้จะเป็นงาน Rambo First Blood Part 2นะฮะ นี่ อันนี้จะเป็น Rambo 2นะครับมีให้บริการนะแล้วก็ใช้งานได้จริง มี3เล่มนะครับผมอ่ะเดี๋ยวดูกันหน่อยว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะ ยังคง มาตรฐานของซองเนี่ยนะจะเป็นซองหนัง PU อัดนะครับไม่ใช่หนังแท้อย่างซามูไรเมื่อสักครู่นะซามูไรเมื่อสักครู่นี้ใช้หนังวัวแท้นะครับแต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นหนัง PU อัดนะครับแล้วก็จะมีโลโก้ของ Rambo First Blood Part 2 แบบนี้ด้วย นะมีกระดุมให้1จุดครับคุณผู้ชมแกะออกมาป๊าบเนี่ยนะ ดึงออกมาคุณผู้ชมจะพบว่านี่คือมีด fighter ในราคาย่อมเยาวเพราะว่าเราปล่อยกันที่ราคา600 บาทส่งฟรี เนี่ยมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย งานของ Rambo เนี่ยนะครับคุณผู้ชมมันจะเป็นงานค่อนข้างดิบนะเพราะฉะนั้นในส่วนของริ้วรอยต่างๆที่เป็นการถลอกเนี่ยคือมาจากโรงงานเลยนะคุณไปซื้อที่ไหนก็ได้นะครับถ้าเป็นงานใน เกรดวัสดุเดียวกันมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ทั้งหมดนะครับผมไม่ได้แบบว่า ดำปึ๊ดอะไรเงี้ยนะครับไม่มีนะไม่มีนะครับ จากการที่ผมจับมีดมามากกว่าหมื่นเล่มนะครับเนี่ย ไม่เคยเจอแบบดำปึ๊ดแล้วแบบโอ้ยวิ่งวิ่งเลยไม่มีนะฮะ ตัวนี้จะเป็นงาน Rambo 2 นะครับผมใบมีดจะเป็นวัสดุสแตนเลส 440C นะครับเปิดคมและ 100% สแตนเลสตัวนี้จะเป็นเกรดพรีเมียมนะคุณผู้ชมจะเอาไปเทียบกับสแตนเลสทั่วไปไม่ได้นะเพราะว่าอันนี้มันจะพรีเมียมกว่าแล้วก็เรื่องของความคมเนี่ยทำได้ดีกว่าหมดคมค่อนข้างไวแต่สนิมขึ้นยากนะฮะไอ้คำว่าหมดคมไวของผมเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็หมดเลยไม่ใช่นะหมายถึงว่าเราใช้แล้วถ้าเกิดว่าไม่ค่อยรักษาเงี้ยไม่ค่อยดูแลมันเท่าไหร่มันจะหมดคมได้ไวนะแตกต่างจากพวกเหล็ก D2 อันนั้นอะเหล็ก D2 อะ หมดคมยากแต่สนิมขึ้นได้ง่ายกว่าแล้วก็เปิดคมได้ยากกว่านะแต่บางคนก็ชอบเหล็ก D2 ก็ต้องไปแนวนั้นนะครับเพราะว่าเหล็ก D2 ก็ โดยส่วนตัวนะผมก็ยังชอบเหมือนกันแต่ค่อนข้างแพงกว่านิดนึงนะแพงกว่านิดนึง ตรงบริเวณตรงบังคมเนี่ยนะเขาใส่เป็นลูกเล่นก็คือจะเป็นซากุไรแบบปากแบนให้ด้วย1จุดแล้วก็เป็น4แฉกให้อีก1จุดนะครับสามารถไขหรือว่า service อะไรต่างๆได้ ด้ามจับจะเป็นเชือกพันนะครับสันท้ายทุบกระจกได้ครับพร้อมกับร้อยเชือกได้ด้วยและที่สำคัญก็คือแกะออกมาเนี่ยนะครับผมสามารถซ่อนตังภรรยาได้ด้วย <laughs> ไม่ใช่นะมันจะมีอุปกรณ์ยังชีพมีสปริงอยู่ด้านในนะครับแล้วก็จะมีพวกไม้ขีดไฟเบ็ดตกปลาต่างๆมีเก็บไว้แบบนี้แล้วก็ ปึ๊บเลยมันจะป้องกันนะก็คือมันจะพกพาได้ง่ายกว่านะครับผมส่วนใหญ่แล้วงานแลมโบ้เนี่ยนะเขาอิงมาจากภาพยนตร์ไงเขาก็เลยเน้นเรื่องของการเอาชีวิตรอด เสียมากกว่านะมากกว่าการใช้งานประเภทแบบอื่นๆนะครับ แล้วถ้าเกิดคุณอยากจะเป็นเจ้าของ Rambo 2 First Blood Part 2 เล่มนี้นะครับผมคุณผู้ชมเป็นเจ้าของได้ในราคา600 บาทส่งฟรี โอเคมีให้บริการ3เล่มนะครับ ซามูไรมีแค่อย่างละ1เล่มเท่านั้นนะฮะและสุดท้ายท้ายสุดของวันนี้ขออนุญาตนำเสนอพี่เบิ้มนะฮะ รุ่นใหญ่ไฟแรงตัวนี้ Rambo 5 ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมแต่ว่ามันเป็นงานที่อยู่กับผมมา2สัปดาห์แล้วนะแต่ยังไม่เคยเอาขึ้นรายงานสักที นะฮะ overall length นะครับผมก็คือจะเป็นความยาวทั้งหมดอยู่ที่22นิ้วนะครับด้ามจับ8นิ้วใบมีด14นิ้วนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นงานที่สามารถลุยของหนักได้จริงๆนะฮะเปิดออกมา คุณผู้ชมจะได้พบกับงาน Rambo 5 โดยที่เจ้านี่นะครับผมจะมีใบ รับประกันคุณภาพเหล็กให้บางคนบอกว่าอาจารย์ มันเป็นงานสำเนาอาจารย์ใบรับประกันช่วยอะไรได้อย่างน้อยๆงานสำเนาเนี่ยคุณจะได้รู้ว่ามันทำจากวัสดุอะไรนะฮะ นี่นะ คืองานสำเนาตัวนี้ก็จริงแต่มันบอกวัสดุของจริงให้นะคุณผู้ชมจะได้ทราบนะเป็นเขาบอกว่า ตัวนี้นะครับ Design Pass by นะฮะ Sylvester Stallone นั่นก็คือคนที่แสดง Rambo นะครับเป็น special เนี่ยเป็นรูปแบบพิเศษนะครับ for the movie ก็คือในหนังนะครับ and make to his นะฮะคือเขาจะเป็นแบบการทำออกมาด้วยคุณลักษณะพิเศษนะครับผมแล้วก็เขาบอกว่าเจ้านี่เนี่ยนะครับผมทำมาจาก single piece of 1060 high carbon นะฮะจะเป็นเหล็ก 1060 high carbon นะครับและที่สำคัญก็คือตัวนี้จะเป็น นี่นะครับผมเขาบอกเลยนะ high quality samurai sword ก็คือจะเป็นเหล็กชนิดเดียวที่คุณภาพสูงที่ใช้ในการทำซามูไรได้นะฮะหรือว่าคุณจะเอาไปทำในส่วนของพวก หอกได้นะฮะเพราะว่าตอนนี้เหล็กค่อนข้างคุณภาพสูงนะครับ แต่ไม่ถึงกับโอ้โห สูงสุดไม่ใช่นะมันยังมีแพงกว่านี้อีกมีดนะคุณผู้ชมมันยังมีแพงกว่านี้อีกเยอะเลย นะแต่ว่าตัวนี้ใช้งานได้จริง คือในส่วนของซองเนี่ยจะเป็นซองหนัง PU อัดนะครับ แล้วก็จะมีความนุ่มๆนิดนึงนะสันท้ายก็จะเป็น เชือกหนังนะหนัง PU อัดนะครับแล้วก็เปิดออกมานะคุณผู้ชม เราจะได้พบกับงาน Rambo 5 สีดำแบบนี้ฮะ โอ้โหยอดเยี่ยมเลยเนี่ย ตัวนี้ ลายเซ็นนะครับมีลายเซ็นซิลเวสเตอร์สเตโลนให้แต่ว่าไม่มีโค้ดตัวเลขแล้วนะไอ้เจ้า 40,000 ของผมหมดแล้วนะไอ้ที่มี1ใน 40,000 นะเขาจะเป็นแบบ 40,000 เล่มนะรุ่นพิเศษหมดไปแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้จะเป็นรุ่นปกติทั่วไปมีงาน Rambo ให้ด้ามจับยาง ABS นะครับพันแล้วก็นุ่มด้วยนะตัวนี้ค่อนข้างสัมผัสดีนุ่มนะครับแล้วก็ ส่วน เชือกถักตัวนี้จะเป็นเชือกถักที่เป็นหนัง PU อัดเช่นกันนะครับผมนะไม่นะโอ้โหในกล้อง ส่วนใหญ่คุณผู้ชมฮะวัสดุต่างๆที่ใช้ทำเนี่ยมันเป็น งานที่ค่อนข้างอิงเรื่องของการใช้งานจริงนะครับในส่วนของ Rambo นะ950 บาทส่งฟรีนะครับผมคุณภาพคือบอกเลยนะครับว่ามันใช้งานได้ลุยทั่วไปลุยหนักได้เลยนะครับแต่ว่าไม่เหมาะสำหรับคนที่กำลังแขนน้อยๆนะเพราะว่าตัวนี้น้ำหนักค่อนข้างสูงนะครับคุณผู้ชมเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ในส่วนของอื่นๆนะขออนุญาตนิดนึงนะนอกเรื่องนิดนึงนะคุณผู้ชมสำหรับทองต่างๆที่ใส่อยู่นี่คือทองแต่งงานนะคุณผู้ชมโอ้โหอาจารย์รวยจังวะแต่งงานนะฮะตอนนั้นกู้สหกรณ์เอาทรัพย์ครูมาซื้อฮะอันนี้บอกกันตรงๆ <laughs> ไม่อายไม่อายเนี่ยเดี๋ยวหาว่าโอ้ยอาจารย์รวยจังเลยว่าทองแต่งงานนะขายไม่ได้ อ่ะโอเคฮะคุณผู้ชม ตัวนี้จะมีลายเซ็นของซิลเวสเตอร์สเตโลนก็คือคนแสดงด้วยนะอันนี้คือเขาออกเป็นคนออกแบบด้วยนะร่วมกับทางแลมโบ้เนี่ยออกแบบนะครับผมเนี่ย ค่อนข้างน้ำหนักดีเยี่ยมเลยอ่ะใครจะเอานะครับผมใบดำเหลือกล่องเดียว950 บาทส่งฟรีกล่องเดียวจากร้านเรานะแต่ถามว่าอาจารย์ตอนนี้ตังค์ฉันยังไม่พร้อมเลยถึงก็ต้องแบบทุบกระปุกออมสินมาซื้อเลยไหมใจเย็นนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเอาหามาให้อีก <laughs> รอก่อนนะไม่ต้องขนาดนั้นนะถ้ายังไม่พร้อมซื้อก็อย่าเพิ่งซื้อนะครับ แนะนำอย่างนี้เลยเพราะว่า อะไรที่เป็นความสุขของเราแต่ถ้าซื้อมาแล้วเกิดความทุกข์เนี่ยอย่าไปซื้อเด็ดขาดนะครับผมแต่วางได้นะคุณผู้ชมแบบนี้วางได้นะครับไม่ เข้าท่าอยู่พอสมควรนะอ่ะโอเค ก็สำหรับวันนี้ครับ28 นาทีแล้วน่าจะเพียงพอนะครับคุณผู้ชมถ้าชอบนะฮะถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องบ้านมีดครูอ๋อนะครับและคุณผู้ชมสามารถโทรมาได้ที่เบอร์โทร 0992360882 ครับ 0992360882 ครับร้านมีดครูอ๋อยินดีให้บริการทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ